โยโย่ อู้
เฮ้ยพี่เคอรี่เอาเนื้อมาส่งอ่ะ
ไปไปรับเดสัตว์
โอเคพี่จัดไป มารับให้
โอเค ดีเจเนเรลไอสัตว์คุย ฟรีสไตล์จัด ตอนนี้กูฟรีสไตล์จัดมึงไม่ต้องมาโชว์หรอกไอสัตว์มึงดัดฟันเดี๋ยวกูจะใส่มึงด้วยสนับไอสัตว์มึงไม่ต้องมาโชว์คูหรอกไอสัตว์ตอนมึงผ่านกูมึงเบิ้ลทำเหี้ยอะไรไอสัตว์มึงคงจะอยากโดนสักหมัดไอสัตว์มึงไม่ต้องมาโชว์เก่าแถวนี้ไอสัตว์ อ่ะมึงก็รู้ว่าพวกกูนะโหดจัดไอสัตว์ มึงคงจะโดนไอ้เหี้ยโยตอนนี้ มี เดอะแบงค์ยาตากูแดงสัตว์ของแม่งแรงสัตว์โย ของที่มึงดูดแม่งของฟรี ทูดูดนะของดีอ่ะ กูไม่มีละของฟรีเพราะของกูแม่งดีมันทำกูตาตีไอสัตว์เอ้ยไม่ต้องมาโชว์หรอกไอสัตว์มึงไม่ใช่เพื่อนซีคุยพองตาย
เอ้ยโยโยโยวันนี้ลา present มาแรปสดไม่ได้มาแรปโจทย์ยา สองศูนย์มันทำให้กูตัวเบาอ่ะตอนนี้เมียมึงกำลังโดนกูเอาอ่ะ กูมากับกล้องโดบแล้วก็มียาให้โดบตอนนี้กูอยู่กับไม้แก๊งอ่ะถือปืนเป็นแบงค์แบงค์ ตอนนี้แบงค์เทากูโคตรเยอะ ตัวกูนั้นโคตรเลอะอะไรไม่รู้ว่าตอนนี้กูเมาจัดกูเมาสัตว์อ่ะสองศูนย์มันทำให้กูเมาจัด
เอ้ยที่นี่ที่ไหนไอ้เหี้ย
เมืองจีน
ใครไว้แม่งที่เบิร์นอ่ะไอ้เหี้ยมันรถมันแรงไว้ไอ้เหี้ย
มันต้องโดนสักทีว่ะ
เอ้ย เอ้ย เวลากูโดบยาตากูแม่งลูกวาวอ่ามึงอย่ามาโชว์พาวหีเมียมึงแม่งข่าวอย่ามาแอคอย่ามาเก๊กเอขอโทษกูว่ามึงจะโดนกูล่อเอ โดนกูล่อโดนกูล่อเดี๋ยวมึงจะโดนกูล่อเอ เดี๋ยวกูจะท่อเย็ดหีเมียมึง เอเอ โสดจัดโสดจริงควย